สวัสดีครับ การเตรียมตัวของพนักงานที่กำลังเกษียณอายุเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องวางแผนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในเซ็นทรัลของเรามีสวัสดิการกับพนักงานที่กำลังเกษียณอายุอะไรบ้าง เรามีโครงการอะไรถ้าพนักงานเกษียณอายุอยากทำงานต่อ และอะไรที่ทำให้การเงินของเรานั้นอยู่ในความเสี่ยง เรามีผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่านมาคุยกับเราในวันนี้ครับ ก่อนเกษียณอายุต้องเตรียมตัวอย่างไรครับ
วันที่เกษียณเนี่ยทางบริษัทของเรานับวันที่ 1 มีนาของปีถัดไป แล้วก็ได้รับเงินโบนัส แล้วก็เงินผลการประเมินประจำปีตามปกติ สิทธิประโยชน์ที่พวกเราเตรียมตัวก็คือเป็นสิทธิจากรัฐก็แรกเลยค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม
600 อันที่2นะคะก็เป็นเงินชราภาพ
ค่ะ ค่ะ
จากประกันสังคม ซึ่งเงินตัวนี้นี่เหมือนกันค่ะโอ้โหสะสมกันมานาน ตั้งแต่เข้างานมานี่ส่งเงินประกันสังคมตลอด เราจะได้เงินชราภาพตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถยื่นแบบฟอร์มกับสำนักงานประกันสังคมได้นะคะ แล้วก็ได้รับเงินภายใน 60 วัน
สิทธิสวัสดิการสำหรับผู้เกษียณอายุมีอะไรบ้างครับ
ตัวแรกเลยค่ะ เป็นเงินเกษียณอายุนะคะ ที่เป็นเงินชดเชย อันที่สองเลย เงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราสะสมกันมา เงินก้อนนี้สำคัญมากค่ะ
ค่ะ
สะสมน้อยได้น้อย สะสมมากก็ได้มาก
อืม
แต่เป็นเงินก้อนแน่ๆค่ะ ตัวที่3ค่ะ เป็นเงินฝากสหกรณ์เงินสะสมอีกเหมือนกัน
อืม
หลายครั้งที่ HRBP เนี่ยเชิญชวนทุกท่านให้สะสมเงินก้อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือเงินในอนาคตที่เราจะใช้ค่ะ ตัวที่
ค่ะ
4ค่ะ เป็นสิทธิ์ที่ทางบริษัทยังให้อยู่คือสิทธิ์เรื่องของการซื้อสินค้าราคาสวัสดิการ
ค่ะ อา
ซึ่งตัวนี้จะคงไว้ให้พนักงาน 5 ปี
อืม
นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นสิทธิ์เรื่องของการซื้อในเรื่องของโปรแกรมตรวจสุขภาพกับบริษัทได้ค่ะ อันนี้คือสิทธิ์ที่เราจะได้
เรามีโครงการอะไรสำหรับพนักงานที่กำลังเกษียณอายุได้ทำงานต่อได้บ้างครับ
บริษัทเนี่ยอยากจะเปิดโอกาสให้พี่ๆวัยเก่าแล้วเนี่ย
อืม
เรายังมองเล็งเห็นศักยภาพนะคะถึงแม้ว่าอายุจะเพิ่มมากขึ้นประสบการณ์ก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากสร้างโอกาสให้มีรายได้ในขณะเดียวกันก็มีความสุขไปด้วยนะคะอย่างที่สองก็คือเพิ่มคุณค่าค่ะ
อา
ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือสร้างแรงบันดาลใจค่ะให้รู้ว่า เราถึงแม้จะสูงอายุแล้วนะคะแต่เราก็ยังมีศักยภาพในการทำงานอยู่นะคะ
ค่ะ
อย่างที่4ก็คือ ความสามารถที่ล้นเหลือบริษัทเชื่อมั่นว่าเขาจะนำประสบการณ์ความสามารถตรงนั้นมาขับเคลื่อนองค์กรของเราได้
ค่ะ
และต้องสมัครอย่างไรครับ
ถ้าจะเข้าโครงการอย่างแรกก็คือเตรียมตัวก่อนค่ะเตรียมก่อนว่าเรามีประสบการณ์อะไรเราเคยทำงานอะไรมาก่อนนะคะ
อา ค่ะ
แล้วก็อธิบายความถนัดของเรานะคะ
อา
ถัดไปนะคะก็ติดต่อมาที่ทาง recruitment นะคะช่องที่2เลยหรือท่านจะไปลงทะเบียนของภาครัฐก็ได้ที่กระทรวงแรงงานก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะก็ connect มาหาเราเหมือนกันเช่นกันนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะช่วงระหว่างถ้าสมมติว่ามีน้องๆ recruiter โทรไป
ค่ะ
รบกวนพี่ๆแสดงความกระตือรือร้นนิดนึงอยากทำงานค่ะ มีฉันมีความสามารถค่ะ เคยผ่านงานตรงนั้นตรงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนอกจากการโทรสัมภาษณ์แล้วเรายังมีไลน์วิดีโอคอลด้วย
<laughs> อ๋อ อืม
ค่ะ เพื่อจะได้เห็นว่าเอ๊ะฉันมาจากเซ็นทรัลนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อา
อะไรคือความเสี่ยงทางด้านการเงินครับ
ตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรายรับกับรายจ่าย
ยังไงคะอาจารย์
นะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรายังมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอันนั้นเราไม่เสี่ยง
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายอันนั้นเราเสี่ยงละ
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าในตอนที่เกษียณอายุนะครับรายได้เรากลายเป็นศูนย์แต่รายจ่ายเราไม่ได้ศูนย์นะทีนี้เรามามองดูนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะมีผลต่อกระทบต่อรายรับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยอะไรบ้างที่จะมีผลกระทบต่อรายจ่ายแล้วก็แบ่งเป็นปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นตามสไลด์อันนี้เลย อันที่2เลยนะครับที่ผลกระทบต่อรายรับที่เกิดจากตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับผมเองเนี่ยผมเป็นวิทยากรของทางตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ค่ะ
นะครับใช่ไหมครับเราก็อาศัยความรู้ของวิทยากรตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำมาหากินหารายได้
ค่ะ
ปรากฏว่าเกษียณอายุโป้งปุ๊บโควิดมาเลยรายได้หายไปเลย
เขาไม่ให้เรียน
เขาไม่ให้เรียนล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลย
อ๋อเคยคิดว่าจะมีรายได้
หายหมด
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
นะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่กระทบต่อรายจ่ายบ้าง ความเสี่ยงเรื่องการเงินตัวที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคือเรื่องของเงินเฟ้อ
ค่ะ
แล้วเงินเฟ้อมันไม่สนใจนะครับเราจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้ของมันแพงขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยทำให้เรารายได้หายแต่ค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้น
ภาครัฐมีการส่งเสริมกับกลุ่มหลังเกษียณอย่างไรบ้างครับ
เขาเรียกอันนี้ว่า3เสาหลักแห่งการออมเพื่อเกษียณอายุ
อืม
เสาหลักต้นที่1นะครับเป็นการออมเพื่อเกษียณอายุภาคบังคับ โดยที่กำหนดผลตอบแทนที่แน่นอนเลยว่าตอนที่เราเกษียณอายุเราจะได้กี่บาท ตัวอย่างของเสาหลักต้นที่1ตัวนี้ก็คือกองทุนประกันสังคมเสาหลักต้นที่2นะครับคือการออมเงินเพื่อเกษียณอายุภาคบังคับเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะไม่กำหนดเงินไหลออกแต่จะกำหนดที่เงินไหลเข้าว่าต้องจ่ายเงินเข้าเท่าไหร่
ค่ะ
ตัวอย่างของตัวนี้นะครับก็คือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเสาหลักต้นที่3ก็คือการออมเพื่อเกษียณอายุภาคสมัครใจ
อืม
ก็คือใครใคร่ออมก็ออมใครไม่อยากจะออมก็ไม่ต้องออมก็อย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ
อืม
RMF หรือกอชกองทุนการออมแห่งชาติคือพวกนี้ครับ
อืม
เรามีวิธีการคำนวณเงินอย่างไรเพื่อเตรียมตัวเกษียณอายุครับ
เราจ่ายเงินกรณีชราภาพเนี่ยอยู่ที่ 3% ของ 15,000 แล้วก็
อืม
3% คูณด้วย 15,000 จ่าย2ขานะครับประกันสังคมเป็นการออม2ขาขาลูกจ้างกับขานายจ้าง
ค่ะ อา
ก็เอา2คูณเข้าไปคูณด้วย180เดือนเพราะเราจ่ายมันทุกเดือน 180เดือนเพื่อจะได้รับสิทธิ์บำนาญเราจะได้อยู่ที่
ค่ะ
20% ของ 15,000 เราก็คูณด้วยจำนวนเดือนคือ x อยากจะรู้ว่าเงินที่เราได้รับตอนได้รับเดือนละ 3,000 เนี่ย
อืม
รับกี่เดือนมันเท่ากับเงินที่เราจ่ายเข้าประกันสังคม
ค่ะ
คำนวณมาปึ้งป๊บได้อยู่ที่54เดือน54เดือนถ้าคิดเป็นปีก็อยู่ที่4ปีครึ่ง
ค่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้ากรณีเอาคำนวณแบบง่ายๆคือกองทุนประกันสังคมไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรเลยนะ
ค่ะ
เรารับบำนาญเนี่ย4 ปีครึ่ง
ขอบคุณคุณปุ้ม คุณโอปอ อาจารย์สาธิต และพี่ปุ๊กมากๆนะครับ การเตรียมตัวก่อนเกษียณอายุ และมีความรู้เกี่ยวกับเกษียณอายุ เป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ โดยสิ่งสำคัญที่สุดของเกษียณอายุคือ เราต้องรู้จักวางแผนการเงินที่ดี ต้องมีความตั้งใจ และมองเห็นอนาคตว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ